เป็นโยคะนอกเสื่อ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนอกสถานที่เนาะ นี่ก็เดี๋ยวไปแบบสดๆเนาะ ในโยคะนอกเสื่อเราฝึกสติในการเดินกำลังเดินนะคะ ตั้งศูนย์หลังตรงปรับลมหายใจ เดินลมปราณให้ต่อเนื่อง เมื่อพร้อมนะคะ ค่อยๆ รวบขาชิด พับขาขวา นะคะ ค่อยๆ เหยียดลำตัวก้ม ยืด ยืดทีละน้อย ก้มเท่าที่เราก้มได้นะคะ เหยียดก้ม เหยียดยืดคืนนะ แอนเอวเงยศีรษะ ปรับวาดเป็นวงกลม ล้างระบบหลอดเลือดลมหายใจ ฝ่ามือคว่ำ เมื่อพร้อม มือขวาค้ำไว้ พับขา นะคะ เหยียดขาไปนะคะ เหยียดไป แล้วก็ หมุน เห็นลูกมะนาวข้างหน้าด้วย นี่ต้นมะนาว โอ้นี่เนี่ย มีต้นมะนาวด้วย เนี่ยลูกมะนาวหล่นลงมา <laughs> สีเหลือง อ่า อ่า แล้วก็ดูดูข้างใน ข้างใน สว่างไหม <laughs> นะ รู้ในรู้นอกก็ปรับสมดุลนะ แอนเอวเงยศีรษะ ถ้ารู้ ร่างกายว่าตรงนี้เราก็จัดปรับขยับได้นะคะ แล้วก็ได้ที่แล้วก็นิ่ง ค้างไว้ ค่อยๆตั้งปลายเท้าค่ะ ยกลำตัวขึ้นนะคะ ยกลำตัวขึ้นปรับเท้าเลย นะคะ ขาหลังตึงนะคะ ขาหลังตึง จักระฝ่ามือ ฝ่ามือประทับไว้ ขาหลังตึง ขาขวางอเข่า ขาซ้ายเหยียดตึง ฝ่าเท้าประทับไว้นะคะ เลือดมาเลี้ยงทั่วเลยศีรษะ ปรับ พับข้อเท้า พับเข่า ขวา เหยียดขาซ้าย แอนเอวเงยศีรษะ ค่อยๆหมุนค่ะ หมุนคืน แดดเริ่มมาแล้ว หมุนคืนตั้งศูนย์ แล้วก็ยืด ไปด้านซ้ายค่ะ มือตั้งฉาก ตามองตามปลายมือ ฝ่ามือหันไปด้านหน้านะคะ ตามองตามปลายมือ เหยียดมือยืดขึ้น ด้านบน เปลี่ยนสายตาไปด้วย เห็นนกบิน ในใจก็ยกขึ้นนะ ยกขึ้นยืด เห็นนอกเห็นในและปรับสมดุลนะ นะ อะไรก็ รวมกำลังสูงสุดหลังตรง ลดแขนลงพนมกึ่งกลางศีรษะ เราจะเห็นแสงนะคะ อ่า จากด้านนอกด้านใน ให้เราสว่างเห็นความจริง ปรับสมดุลไป ทุกสิ่งนะไม่ยกเว้นอะไร เราจะได้เรียนรู้นะคะ ค่อยๆเหยียดมือเชื่อมกำลังสูงสุดแอนเอวเงยศีรษะปรับวาดเป็นวงกลม ฝ่ามือคว่ำนะคะแล้วก็มือขวาค้ำไว้ นะ มือขวาค้ำไว้ เหยียด ปลายเท้าซ้ายนะคะ มือขวาค้ำไว้ ตามองตามปลายมือซ้าย ปรับสแกนคลาย ตั้งศูนย์ มือประกบรวมนะคะเหยียดขึ้นพนมสูงลดแขนลงพนมกึ่งกลางศีรษะศอกตั้งฉาก เหยียดแขนขึ้นเหยียดกระดูกสันหลัง แอนเอวเงยศีรษะปรับวาดเป็นวงกลม สมาธิเคลื่อนไหวนะ <laughs> เราเคลื่อนไหว จิตใจเคลื่อนไหวไปดูได้นะคะดูแต่เรามาเพื่อมาปรับสมดุลนะคะเพื่อให้ balance ทั้งในทั้งนอก อ่าพอนี้นอกสถานที่นะคะเราก็ปรับ นะค่อยๆเหยียด ลำตัวเราสามารถ นะคะ ปรับสมดุลได้นะคะนี่ดู ดูโดยองค์รวม นะคะ ด้านในด้านนอก ดูตั้งแต่ศีรษะจรดปลายมือปลายเท้าเหยียดลำตัวก้ม ศีรษะพักลงกดนวดบริเวณหน้าผาก ปรับคลายค่อยๆใช้มือช่วย อืมนะเหยียดยืด ก้มเท่าที่เราก้มได้นะคะปรับสมดุล ขึ้นเอ็นเอวเงยศีรษะ วาดเป็นวงกลมท่านี้ฝึกตลอดชีพได้เลยนะคะถ้าเรายังก้มแอนบิดเอียงได้นะแล้วก็ใส่ต้นทุนไปในทุกวันนะคะเขาก็จะยืดคลายข้อต่างๆ จิตใจก็จะยืดคลายให้เราจัดเวลาให้เราเชื่อมกำลังสูงสุดหลังตรงปรับลมหายใจเมื่อพร้อมนะค่อยๆใช้มือค้ำด้านขวา นะค่อยๆฟินิช เหยียดขา คืนนะคะปรับเหยียดขาขวาพับขาซ้ายสลับตั้งศูนย์หลังตรงนะเมื่อพร้อมนะค่อยๆเหยียดลำตัวก้มยืดดูซ้ายขวา ว่าเหยียดยืด ในจุดไหนที่พอดิบพอดีและนิ่งค้างไว้จับแก่นในการฝึกนะคะรวมจิตปรับสมดุลในท่านี้ เพื่อพัฒนาศักยภาพของเราจากด้านใน ขาขวาเข็มจะตึงกว่าด้านซ้ายนะ ขาซ้ายที่อุบัติเหตุไปเพราะฝึกเยอะเขาก็จะ อ่า เราจะสัมผัสรู้เลยนะคะ ลองเช็คดู นะ พอเราฝึกเยอะเราก็จะเหยียดเหยียดยืดได้เยอะ นะคะ แต่ขาขวาเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเหยียดยืดหน่อย นะคะเดิมขาขวาจะเหยียดยืดมากกว่า เพราะเราถนัดขวา แต่พออุบัติเหตุไปเราจึงฝึกซ้ายมากกว่า ทีนี้ซ้ายก็ตีตื้นขึ้นมานะคะ ก็จะ เคยชินที่ฝึกซ้ายยืดก็จะได้แรง นะทีนี้เราก็มาปรับ balance ใหม่ นะ อันนี้ขาขวาก็จะตึงหน่อย นะแล้วก็ดูแต่ละวันไม่เหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมเราจะรู้ถ้าเราฝึกทุกวันนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไร คือสิ่งต่างๆก็มีอะไรเกิดขึ้นโดยไม่คาดหมายได้ แต่ว่า ให้เรามีระบบอัตโนมัติที่ไปรวมกับพลัง ที่สมดุล นะ พลังที่ดีนะ ที่สมดุลเท่าที่เราทำได้ ก้ม ก็เช็คดูปรับสมดุลณขณะปัจจุบัน ในจุดที่พอดีพอดี จุดนั้นจะเป็นจุดรับกำลังสูงสุดนิ่งค้างไว้ ค่อยๆยืด แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะ ก้มได้แค่ไหน เอาจุดที่พอดีพอดี แล้วก็นิ่งค้างไว้ ค่อยๆคลายและคืน เห็นจะสัมผัสรู้ว่าขาขวาตึงกว่าขาซ้ายนะ แต่ท่านดูบางท่าน ก็จะ ก้มได้ในจุด ที่ รู้สึกตึงมาก แล้วก็ปรับ ให้ถึงที่สุดในจุดที่ ลงตัวนะคะ คือพอดีพอดี เนี่ย ต้องปิดตาแสบตานะคะ แสงส่อง แสบตาปิดตา นะ เหยียดขึ้นพนมสูง ลดแขนลงพนมกึ่งกลางศีรษะศอกตั้งฉาก เหยียดแขนขึ้น ใจเข้า แอนเอวเงยศีรษะ ปรับวาดเป็นวงกลม ล้างโดยรอบนะ ฝ่ามือคว่ำนะ เมื่อพร้อม มือซ้ายค้ำไว้ พับ ขาขวา เหยียด ยืดไปนะคะ ตั้งศูนย์นะ เมื่อพร้อมค่อยๆ อ่า เหยียดลำตัว ไปด้านขวา ยกแขน ทัชเพน ยกแขน ซ้ายนะ ฝ่ามืองาอ้อมไปด้านหน้า ค่ะ ตามองตามปลายมือ ปิดตาก่อนนะ แสง แสงแยงตา แสงส่องมานะ ปิดตาพัก ปรับเนื้อปรับ แต่ละท่านก็ปรับสมดุลณขณะปัจจุบันในแบบเฉพาะตนเลยนะคะ เข็มก็ปรับเพราะอยู่นอกสถานที่ต้องปรับสายตาค่ะ ค่อยๆปรับสแกนคลายค่ะ สแกนคลาย ตั้งศูนย์ ก็พยายาม ไม่หยีตามาก พยายามคลาย ก็ได้ฝึกอีกแบบหนึ่งคลายกล้ามเนื้อตา พนมสูง ยืดได้ยืดนะ พยายามปรับสมดุล เหยียดยืดคลายกล้ามเนื้อ เหยียดยืด เกร็งคลาย เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อให้ ปรับสมดุลนะ ลดแขนลงพนม ปิดจักระแกนกลาง ศอกตั้งฉาก เหยียดแขนขึ้น แอนเอวเงยศีรษะ ปรับวาดเป็นวงกลมล้าง ระบบหลอดเลือดลมหายใจ ฝ่ามือคว่ำ หลังตรง ปรับลมหายใจเมื่อพร้อมนะคะ มือซ้าย ค้ำนะคะก็หมุนขึ้น ยืด เหยียดลำตัวลองเช็ค แบบนี้ดูนะคะ ลองหันดูนะคะ หันไปด้านซ้าย ลองหันดู เกร็งนิ่งค้างไว้ ปรับคืนสแกนคลายเช็คดูความต่าง แล้วก็เงยศีรษะ ค่อยๆหันไป ด้านขวาเกร็งนิ่งค้างไว้ ดูจังหวะนะเราปรับสมดุลได้ในท่าอาสนะต่างๆ แต่ก็จะดูในจุด การเกร็งคลายเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อให้เขาทำหน้าที่เขาก็จะแข็งแรงขึ้นถ้ามีอุบัติเหตุอะไร ขึ้นมาเช่น ปวดตา นะ อยู่ๆ แป๊บปลาบนะคะเราก็ ให้รู้ว่าร่างกายบอกว่าตรงนั้นต้องฟื้นฟูนะคะเราก็ได้เก็บข้อมูล ตรวจในแต่ละวัน หันไปด้านขวาเช็คดูนะเกร็งนิ่งค้างไว้ ปรับสแกนคลายคืนค่ะ คืนร่างกายเขาจะส่งภาษาสื่อสารคุยกับเรานะคะแต่ว่าเราต้องค่อยๆฝึกสื่อสารเขาด้วยความละเอียดแล้วก็จะรู้นะคะเพราะเรามีทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจใช้จิตเป็นแกนกลางสัมผัสนะคะค่อยๆฝึกทีละน้อย จะได้ เป็นภาษาสากลนะคะตรงนี้ทุกชาติภาษาถ้าเราฝึกภาษาสากลใช้ผ่านธาตุดินน้ำไฟลมเราจะสัมผัสรู้แล้วก็เป็นสัจจะ อ่า เราก็จะเห็นความจริงตอนนี้เราคืนแล้วก็แอนเอวเงยศีรษะ ก็ต้องข้าคืนตั้งปลายเท้าขวา ทีนี้ ตั้งเข่าขึ้นยกขึ้นนะคะ ประทับฝ่าเท้า ขวาไว้ ขาขวาอยู่ด้านหลังเหยียดตึง เข็มก็ต้องปรับ balance เพราะพื้นก็จะไม่เรียบ <laughs> แต่เองเราก็ปรับตามสถานการณ์นะคะเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ปรับสมดุลตาม สถานการณ์ณปัจจุบันแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะ อันนี้พื้นก็จะตะปุ่มตะป่ำนิดหน่อย พื้นจะไม่เรียบนี่เป็นหลุมตรงนี้เป็นหลุมเลยเป็นหลุมลึกเลย ค่ะแล้วก็ปรับ balance เอา นะคะ นี้ก็ จัดปรับ ขาขวา ตึงนะคะ เนี่ยเป็นพื้นที่เขาจะ slope ข้างล่างก็จะเป็นพื้นที่ slope ลงไปแต่เราปรับสมดุลเพราะฝึกโยคะในเสื่อนอกเสื่อเหนือเสื่อ เราก็จะได้ เรียนรู้นะคะถ้าสถานการณ์แต่ละวันก็ไม่เหมือนกันจะมากจะน้อยยังไงเราก็ค่อยๆ ปรับสมดุลก็คือการจับแก่นนั่นเองรวมจิตดูแล้วก็ปรับ balance นะคะตอนนี้ เหยียดขาตึงด้านขวา งอเข่า ด้านซ้ายปรับสแกนคลายค่ะ ค่อยๆพับ เข่าพับข้อเท้าเหยียดขาขวาแอนเอวเงยศีรษะ คราวนี้ลองค่อยๆวาดแขนขวาดู แล้วก็ วาดไปดูนะคะ วาดไปดู ฟิงกันว่าไซนั้น หันไปด้านหลังค่ะแล้วก็แฟนนี่ อ่ะเปิดแค่นี้พอนะคะลองเช็คดู อ่ะปีนี้ เข้าสแกนขวาแทน อ่ะแล้วก็ยืดอีกรอบนึง ยืดลองเช็คความต่างอ่ะ ค่อยๆปรับอันนี้คืนแล้วค่ะคืนละ คืนแล้วปรับสมดุลตั้งศูนย์ มือประกบรวม ซ้ายขวารวมเหยียดขึ้นไปพนมสูง ลดแขนลงพนมกึ่งกลางศีรษะศอกตั้งฉาก เหยียดแขนขึ้นเหยียดกระดูกสันหลัง แอนเอวเงยศีรษะ วาดเป็นวงกลมล้างระบบหลอดเลือดลมหายใจ ถ้าฝึกนอกสถานที่เราก็จะเห็นนะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป <laughs> นะ เงาของใบไม้ต้นไม้แสง ก็จะมา เคลื่อนเคลื่อนไหวไปนะเคลื่อนไปตามธรรมดาธรรมชาตินะแล้วก็ปรับสมดุลไปตามธรรมดาธรรมชาติ มีมดมาด้วยก็ต้อง เลี่ยงการไปกดทับมด <laughs> เหยียดยืดก้ม เลือดมาเลี้ยงทั่วในศีรษะปรับสมดุล ปรับลมหายใจ ค่อยๆเหยียดขึ้น ยืดนะ แอนเอวเงยศีรษะวาดเป็นวงกลม ปรับนะ นี่นะ ไล่กระบวนท่า เซ่เซ่ไม่นิ่นนะ ปรับ แล้วก็ปรับไปตามสถานการณ์ แต่ก็จะคงแก่นเหมือนเดิม อ่ะ มือซ้ายค้ำ เหยียดนะ เหยียดลำตัวขึ้น ตามองตามปลายมือ ต้องไร้ความกังวลด้วยนะ <laughs> ฝึกนอกสถานที่เนี่ย ต้องรวมจิตแล้วก็ปรับไปตามธรรมชาติธรรมดา นะคะ แล้วก็ เราก็จะได้เห็นสัจจะความจริง และปรับสมดุลตัวเราไปด้วยนะ กับ แสงสีเสียง นะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีแสงสีเสียงโดยธรรมดาธรรมชาติ ก็ปรับไปกับแสง นะ ตั้งศูนย์ มีเสียงแมลงต่างๆ ให้มีเสียงข้างในที่เราก็ปรับสมดุลไปพร้อมกัน กับแสง กับขณะที่เราเคลื่อนไหว แล้วก็รวม พนมกึ่งกลางศีรษะ ศอกตั้งฉากเหยียดแขนขึ้น แอนเอวเงยศีรษะปรับวาดเป็นวงกลมล้างระบบหลอดเลือดลมหายใจ ค่อยๆเหยียดลำตัวก้มค่ะ ก้มยืดก้มอีกรอบนึง ช้าๆ ค่อยๆปรับ ปรับ ยืด ยืดเหยียดลำตัว แอนเอวเงยศีรษะวาดเป็นวงกลม ฝ่ามือคว่ำหลังตรงปรับลมหายใจ เมื่อพร้อมพับเข่านะคะ แล้วก็ค่อยๆปรับ <laughs>